กลุ่มต่อต้านกาซาจับหัวหน้า IS แฉอิสราเอลใช้ปะทะฮามาสแต่ล้มเหลว อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสมรภูมิตะวันออกกลางกันนะคะ ล็อกไปที่ปาเลสไตน์วันนี้เป็นอย่างไร อัปเดตกัน สมรภูมิที่ปาเลสไตน์ยังคงคุโชนค่ะ ด้วยการกวาดล้างทำลายชีวิตปาเลสไตน์อย่างโหดเหี้ยมของอิสราเอล สองฝ่ายทั้งอิสราเอลที่มีอาวุธมากกว่า แต่จริงๆตอนนี้มีปัญหาเรื่องกำลังทหารนะคะ ก็ปะทะกันกับกลุ่มต่อต้าน ถึงแม้ว่าอาวุธน้อยกว่า หรือไม่มีกองกำลังเวหา ไม่สามารถคุมน่านฟ้า ก็สู้สุดฤทธิ์ค่ะ แต่เขาไม่ขาดขุมกำลัง แล้วก็สูญเสียน้อยด้วย เพราะเป็นฝ่ายกระทำและลงมือก่อนเสมอ การเปิดเผยล่าสุดเกี่ยวกับกลยุทธ์เลวร้ายของอิสราเอลทำกันช็อกไปทั่วเลย แม้แต่พันธมิตรของอิสราเอลเอง เนทันยาฮูออกมายอมรับเองเลย ว่าอิสราเอลติดอาวุธให้กลุ่มก่อการร้าย IS เพื่อไปต่อสู้กับฮามาส รวมถึงให้ปล้นสิ่งของที่นานาชาติมาช่วยเหลือชาวกาซานด้วย จะได้โยนความผิดให้ฮามาส การยอมรับของเนทันยาฮูน่ามึนมากนะคะ ไม่สนใจ ไม่แคร์ด้วยว่ามันดีหรือไม่ดี แต่จะทำเขาอ้างว่าแล้วไงทำแบบนี้แล้วไง ถ้ามันช่วยชีวิตชาวอิสราเอลหรือเจ้าหน้าที่หรือทหารอิสราเอลได้ บางทีเราก็ต้องใช้หลากหลายวิธีในการต่อสู้กับฮามาส ที่สำคัญคนมาแฉเรื่องนี้ก่อนฮามาสอีกก็คืออดีตคนสนิทของเนทันยาฮูอวิกเตอร์ เลเบอร์มันเขาเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนะคะ เคยสนิทกับเนทันยาฮู สนิทกับบีบี้มาก แต่พอบีบี้มาอาศัยฝ่ายหัวรุนแรงสุดโต่งสายเหี่ยวเนี่ย ก็เลยจากห่างกันไป วันนี้เขาออกมาแฉค่ะ เขาดำรงตำแหน่งตอนปี 2016 ออกมาพูดชัดเลยว่ารัฐบาลเนทันยาฮูติดอาวุธให้กลุ่มก่อการร้าย IS และกลุ่มอื่นๆ ขณะนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเปิดเผยจากอิสราเอล OR เลยนะคะ ไม่กลัวไม่เขิน ก็คืออิสราเอลสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายค่ะ และไม่น่าจะเป็นแค่ที่กาซาเท่านั้น เขาบอกว่าพวกนี้แหละขโมยเงินสิ่งของของชาวปาเลสไตน์และขโมยเงินสิ่งของอาหารจากสหประชาชาติที่เอามาช่วยเหลือ ภายใต้การปกป้องของอิสราเอลอย่างเต็มที่ และโยนความผิดให้กลุ่มฮามาส สร้างความชอบธรรมให้อิสราเอลโจมตีทำลายประชาชนปาเลสไตน์อย่างโหดเหี้ยม โดยอ้างว่าสังหารเด็กและผู้หญิงก็คือสังหารฮามาส ปัจจุบันกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ตั้งฐานบัญชาการใหญ่อยู่ในราฟานะคะ อิสราเอลยึดมาจากอียิปต์นะอียิปต์ก็บื้อทำอะไรไม่ได้แอคอาร์ตอยู่ข้างนอกเฉยๆโดยไม่ทำอะไรทางตอนใต้ของกาซานี่แหละดุเดือดมีการปะทะฝ่ายต่อต้านใช้แผนเปิดประตูนรกสู้กับแผนเดอะกีเดียนของอิสราเอลลิเบอร์มานยังบอกอีกว่าเนทันยาฮูแอบส่งอาวุธให้กับแก๊งมาเฟียท้องถิ่นในกาซาทั้งที่เป็นชาวกาซานและผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลที่หัวรุนแรงเพื่อหวังให้ต่อสู้กับฮามาสเช่นกันก็คือมีการทำร้ายทำลายชาวปาเลสไตน์อย่างรุนแรงทางแรกก็จับไปนะคะสุดท้ายก็ปล่อยออกมาโดยสายเหี่ยวนั่นแหละบอกว่าเขาทำถูกต้องทั้งที่มันเป็นอาชญากรรมในฝ่าย NGO และกลุ่มสิทธิเลยระบุชื่อคนเหล่านี้อยู่ในบัญชีดำหากเดินทางออกนอกประเทศในเขตที่มีเครือข่ายของกลุ่มที่เรียกร้องเนี่ยจะถูกจับกลุ่มดำเนินคดี นี่แหละค่ะโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆนานาชาติเริ่ม action แรงขึ้นแรงขึ้นต่อต้านอิสราเอลล่าสุดมาดูด้านการทหารนะคะกลุ่มต่อต้านรุกไม่จบสู้สุดฤทธิ์กลุ่มต่อต้านแห่งกาซาจับกลุ่มและเปิดโฉมหน้าแกนนำกลุ่ม IS ในสนามรบกาซา นั่นแหละค่ะหลังจากคนนี้พูดปุ๊บเขาเอามาเปิดเลยลงเทเลแกรมแบบสะพัดอิสราเอลสนับสนุนและประกาศว่าแผนนี้ของเนทันยาฮูจะล้มเหลวคือรู้แล้วแบบเนี้ยชาวกาซานก็ต้องระวังตัวและกลุ่มนักรบก็ค่อยระวังตัวว่ามียาดำแทรกไหมอะไรไหมในการเคลื่อนไหวทางทหารสื่ออิสราเอลรายงานว่าทหารจากหน่วยรบพิเศษของอิสราเอล5นายเสียชีวิตนะคะอีก2นายได้รับบาดเจ็บจากการซุ่มโจมตีโดยนักรบต่อต้านในเมืองคานยูนิสตอนใต้ของฉนวนกาซาคานยูนิสนองเลือดก็ว่าได้จัดหนักกันมาเป็นอาทิตย์แล้วจาบาเลียคานยูนิสแรงทีนี้บริเวณใกล้เคียงคานยูนิสก็มีอีกหน่วยรบพิเศษ12นายถูกซุ่มโจมตีและก็มีการบอมอาคารที่พัก IOF ระเบิดโดยโดรนนะคะใช้โดรนอุ้มระเบิดมาถล่มอาคารทับฐานอิสราเอลอันนี้ไม่ทราบจำนวนว่าเสียชีวิตติดในซากหรือบาดเจ็บเท่าไหร่นักรบต่อต้านได้โจมตีสำนักงานใหญ่ของอิสราเอลใกล้ฮอลล์แคนาดาในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของคานยูนิสอีกด้วยนะคะยิงด้วย RPG ฐาน IOF ดับและบาดเจ็บเฮลิคอปเตอร์4ลำได้ทำการอพยพผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ12รายอย่างทุลักทุเลนี่แหละค่ะนักรบเขา พูดลงในเทเลแกรมว่านี่เป็นหลักฐานว่างานเขาสำเร็จ วันนี้อาบูอุบัยดาโฆษกกองกำลังต่อต้าน ปรากฏตัวอีกครั้งนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้อิสราเอลบอกว่าได้สังหารอบูอุบัยดาแล้ว แต่วันนี้เขาบอกว่าเขานั่นแหละอบูอุบัยดา แล้วก็ออกมาสรุปงานการต่อสู้ประจำวัน พร้อมให้คำมั่นว่าการดำเนินการต่อต้านต่อการยึดครองของรัฐเถื่อนอิสราเอลจะดำเนินต่อไป จนกว่าอิสราเอลจะถูกกำราบ กาซาจะไม่มีวันยอมจำนน เหมือนกับที่บอกว่าโฆษกเยเมนเสียชีวิตแล้วหนุ่มหมวกแดง มันก็ไม่จริง อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ แต่เขาประกาศว่าเขาคืออบูโอไบดา ในขณะที่กลุ่มต่อต้านใช้โดรนโจมตีฐานอิสราเอลหนักขึ้น สหรัฐรีบโอนระบบต่อต้านโดรนที่ไบเดนสัญญาจะให้ยูเครนเอามาให้อิสราเอลทันทีเลย น่าจะส่งผ่านเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ไม่น่าจะแล่นผ่านทะเลแดงได้หรอก นักวิจัยจากสถาบันความมั่นคงของอิสราเอลออกมายอมรับนะคะ ว่าเทลอาวีฟไม่สามารถควบคุมฉนวนกาซาทั้งทางการเมืองและการทหารได้อย่างที่รัฐบาลรายงานต่อสาธารณชน คือเขามาฉีกหน้าเนทันยาฮูล่ะคะว่าพูดไม่จริงไม่มีทางชนะ เมื่อเลือกรบไม่จบศึก ผลที่ตามมาอิสราเอลจะต้องเจอแต่ความแย่กับแย่กว่า จนถึงเลวร้ายที่สุดค่ะ